สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของอุเบกขานะครับ อุเบกขาที่จะนำไปสู่การเห็นธรรม บรรลุธรรมนะครับ ในขั้นต้นขั้นกลางก็ว่าไปเนาะ ขั้นต้นกลางปลายนั่นแหละ จนถึงที่สุดคือมรรคผลนิพพาน อ่า บางคนได้ยินคำว่านิพพาน โอ้ มันไกลไปหรือเปล่า อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างนั้น คืออุเบกขาในในทางธรรมนะ ในทางที่จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เขาเรียกว่าอุเบกขาธรรมนะครับ แล้วเป็นยังไงอุเบกขาธรรม ก็คือเวลาเราได้รับสิ่งกระทบเข้ามาใช่ไหม เรื่องราวเข้ามานั่นแหละ มันมันมีทุกเวลาในการปฏิบัติเลยนะครับ ถ้าเราสนใจใส่ใจในการปฏิบัติ แต่ถ้าเรามัวแต่ใส่ใจแต่โลกเรื่องราว ขุนมัวกูมึงมึงกู เอาผิดเอาถูกกูนั่น ลืมย้อนเข้ามาดู ลืมย้อนเข้ามาดู ก็คือเหตุปัจจัยนั่นแหละ ลืมเข้ามาดูเหตุปัจจัยที่เราได้รับสิ่งกระทบ คือต้องเข้าใจ อย่างนี้ด้วยนะว่า การที่ เราตัวเราเนี่ย โดนในกอ โดนในขอ หรือว่าโดนในโน่นนี่นั่น เสียดสีเข้ามา หรือว่าพูดจาเหน็บแนมเข้ามา อะไรก็ตาม อ่า มัน มันมีเหตุปัจจัยของเราอยู่นะ ไม่ใช่ว่าลอยๆ ทุกอย่าง อันนี้ถ้าเราน้อมเข้ามาที่ตัวเรา ทีนี้วิธีจะแก้ปัญหาได้มัน ออกจากปัญหานั้นมันก็คือน้อมเข้ามาอุเบกขา ระลึก ระลึกไว้นะครับ แต่ว่าคนเข้าใจผิดอย่างนี้ทีนี้ เวลาปฏิบัติแล้วไปไปตัด ถ้าในทางธรรมะนะ ในทางโลกนะไม่ผิด ในทางโลกเวลาอะไรเกิดไม่ดีก็ตัดตัดมันทิ้งนั่นถูก แต่ว่าถ้าในทางธรรมะปฏิบัติ ในทางอุเบกขาธรรม ถ้าเราเข้าไปตัด เข้าไปข่ม ไปตัดความโกรธ มันโกรธขึ้นไปตัดมัน อ่า นั่นแสดงว่าเราเข้าใจผิดว่า ความโกรธเป็นตัวเป็นตน เราก็เลยไปตัดมัน ไปข่มมัน เราก็เห็นมันเป็น ตัวเป็นตน ก็เลยเป็นสักกายทิฏฐิไปเห็นไหม แต่ถ้าเราเรารู้จักว่า อ๋อ ความโกรธมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ รู้ไว้เฉย สำคัญคือกาย วาจา อ่า ไม่นำออกไปใช้ตามที่กำลังเดือด เนี่ย ตัวนี้สำคัญมากกว่า ไอ้ความโกรธนี่เปรียบเสมือน อ่า เรา เราเปรียบเสมือนอย่างนี้ เปรียบเสมือนเรากินอาหารเข้ามาใช่ไหม อาหารนี่เป็นของดี ที่ต้องกินบำรุงร่างกายต่างๆ แต่ว่าอุจจาระเราเป็นของถ่ายเท เราจะให้มันไม่มีได้ไหม มันไม่ได้ แต่ว่ามันจะถ่ายเทของมันเองสำคัญคือเราอย่าเอาอุจจาระนี่ไปปาใส่คนนั้นปาใส่คนนี้ด้วยมือของเราด้วยอะไรของเราก็แล้วแต่ ให้มันถ่ายอยู่บน โถส้วมบน ที่ที่ควรจะถ่ายเห็นไหม ความโกรธก็เปรียบเหมือนถ่ายอุจจาระ ให้มันถ่ายในใจ อุจจาระนี่ถ่ายออกมาจากร่างกาย ความโกรธนี่ถ่ายในใจสำคัญคืออย่าเอาความโกรธนี่ไปปาใส่คนนั้นคนนี้ ก็คืออย่าเอาไปทางปาก อย่าเอาไปทางมือ อย่าเอาไปทางขาอะไรก็ตามอย่าไปเสียดสีเซาะแซะกันนะนะ ความโกรธมันก็จะไหลอยู่ในใจนี่ขับเคลื่อนในใจเราก็รู้จนถึงจุดหนึ่งความโกรธมันก็ถ่ายออกมา เห็นไหมมันเป็นสภาวะธรรมชาติอันหนึ่งที่มีอยู่แต่ถ้าเราไป ตัดไปข่ม มันก็เหมือนเราไปข่มอุจจาระไม่ให้ถ่ายออกมาไม่ให้ขี้ออกมาบนโถส้วม อั้นไว้นะ อั้นถ่ายอั้นขี้อั้นเยี่ยวเป็นยังไง อ่ามันก็ไม่เป็นแต่อยู่ละทีนี้ นั่นแหละคือความโกรธก็เหมือนกันอารมณ์ทุกอย่างมันเป็นรูปเป็นนาม เราไปเข้าใจว่ามันเป็นตัวเป็นตนเราก็ไปตัดมันขาดไปข่มไปอะไร ก็ไม่เข้าถึงสภาวะอุเบกขา อุเบกขาธรรมอันจะนำไปสู่การรู้แจ้ง ความโกรธรู้แจ้งความ รู้สึกต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าสติที่เกิดมันจะระลึกธรรมเหล่านี้ไว้ธรรมชาติเหล่านี้ไว้แล้วก็จะทะลวงทะลุเข้าไปเห็นสภาวะที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความโกรธความชังความ